ธุรกิจผสมผสาน Mix Friend ชื่อนี้มาจากนักธุรกิจสามคนที่อยากคิดทำธุรกิจแต่ความคิดคนละสไตล์ จึงนำความคิดของความชอบของทุกฝ่ายมาผสมผสานกัน จึงเกิดชื่อนี้มา Mix แปลว่าผสมผสาน Friend แปลว่าเพื่อนกัน รวมกันเป็น Mix Friend ค่ะ ลักษณะเปิดในรูปแบบคาเฟ่ เป็นบรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่น ผสมผสานธรรมชาติโดยจะเพิ่มความสนใจ โดยจะมีสปาเท้า มีเค้กให้ลูกค้าแต่งออกแบบเอง มีวาดรูปพร้อมกับฟังเสียงวิวน้ำตก ธรรมชาติบำบัดเพื่อให้ลูกค้าผ่อนคลาย และมีสมาธิและความเป็นอิสระ ศิลปะในความคิดของตนเองค่ะ Store ความเป็นมา ร้านนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากความฝันของพวกเราสามคน อยากจะทำร้านคาเฟ่เบเกอรี่ในรูปแบบต่างๆ จึงนำความคิดและความฝันของทุกคนมารวมกันจึงออกมาเป็นร้านนี้ค่ะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ เราจะตีตลาดนักเรียนและนักศึกษาที่มีความชื่นชอบในวัฒนธรรมญี่ปุ่น และชอบในการทำขนมเค้กได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะรังสรรค์ขนมเค้กของตนเองขึ้นมา และก็จะตีตลาดกลุ่มลูกค้าต่างชาติที่คิดถึงบ้านเกิด มาพักผ่อนให้หายคิดถึง เป็นคาเฟ่ที่เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยนั่นเองค่ะ
สินค้าในร้าน ทางเราจะมีสินค้าและการบริการอยู่หลายอย่าง เช่น น้ำดื่มและชานมต่างๆ และเค้กหลากหลายรสชาติ และทางร้านเรายังมีบริการให้ลูกค้าออกแบบหน้าเค้กด้วยตัวเองอีกด้วย ให้เราได้ใช้ความคิดและจินตนาการอย่างเต็มที่ และยังมีบริการสปาเท้าสำหรับลูกค้าที่ปวดเมื่อยฝ่าเท้าอีกด้วย โปรโมชั่นประจำฤดูกาลและสินค้าประจำฤดูกาล ทางร้านเราเมื่อถึงแต่ละฤดูกาลจะตกแต่งร้านตามฤดูกาลนั้นๆ อีกทั้งยังจัดโปรโมชั่นประจำฤดูกาลและจะมีสินค้าประจำฤดูกาลนั้นๆอีกด้วย เช่น ฤดูร้อนจะมีเค้กมะยงชิด เค้กมะม่วง และน้ำดื่มสูตรพิเศษ จากทางร้านเราที่จะช่วยคลายร้อนได้ดี ฤดูหนาวจะมีเค้ก เช่น เค้กน้ำตาลปั้น เค้กไอติม และชาร้อนสูตรพิเศษจากทางร้านเรา ส่วนฤดูฝนเราจะมีเค้กดอกไม้กินได้และน้ำดื่มอีกเช่นกัน เพจและช่องทางการติดต่อซื้อทางออนไลน์ ทางเราจะมีเพจเฟซของร้านไว้ติดตามข่าวสารออนไลน์และยังมีการทำธุรกิจกับแอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee TikTok Lazada GrabFood Foodpanda ไลน์ แมน ช่องทาง YouTube ของร้าน และเพจ ไอ จี ของร้านเราเป็นต้น จะมีการแจ้งข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆ และอีเวนท์ที่ทางร้านเราจัด แล้วรวมถึงการสั่งสินค้าทางออนไลน์สามารถจัดส่งอาหารให้คุณลูกค้าได้อีกด้วย เปิดรับฟังลูกค้า ทางร้านเราจะมีบอร์ดหรือกล่องสำหรับให้ลูกค้ามาติดแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ทางร้านนำไปพัฒนาต่อ เพราะว่าทุกคำติชมและผลตอบรับหรือเสียงของลูกค้าสำคัญที่สุด เราจะมีบอร์ดสำหรับรีวิวเช็คอินสำหรับบริการลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของทางร้าน การบริการความสะอาดและความเป็นส่วนตัว ร้านของเรานะครับ ผมจะมีการดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี เราจะมีการเทรนพนักงานเป็นอย่างดีเพื่อให้คุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าต้องจ่าย รวมถึงความสะอาดก็จะมีการจ้างแม่บ้านโดยเฉพาะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยม และเราจะให้ความเป็นส่วนตัวของลูกค้าโดยที่เมื่อจะเรียกพนักงาน จะมีปุ่มกดตรงโต๊ะเพื่อเรียกพนักงาน เป็นการอำนวยความสะดวกพนักงานจะได้ไม่ไปรบกวนลูกค้าด้วย ลูกค้าจะได้ใช้สมาธิรังสรรค์จินตนาการของคุณลูกค้าได้เต็มที่ จะมีพื้นที่ส่วนตัวสำหรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัวอีกด้วย พวกท่านจะได้เพลิดเพลินกับจินตนาการของตัวเองอย่างเต็มที่